สวัสดีครับ เป็นเวลากว่า สามสิบหก วันแล้วนะครับ ที่รัฐบาลสหรัฐตอนนี้ยังเกิดการ shutdown อยู่นะครับ เนื่องจากสภาคองเกรสนะครับ ระหว่างพรรคเดโมแครตกับรีพับลิกันยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลง ในการผ่านกฎหมายงบประมาณออกมาได้นะครับ ถือว่าเป็นการ shutdown ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนครับต้องส่งผลกระทบกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่ทำงานให้กับรัฐบาล พวกเขาไปทำงาน สามสิบ วันนะครับ ยังไม่ได้รับเงินเดือน บางส่วนก็ไม่อยากไปทำงานนะครับ ลากิจลาป่วยทำให้แน่นอนครับว่าการบริการก็ไม่เพียงพอ ยกตัวอย่างนะครับ เจ้าหน้าที่สนามบินที่สนามบินที่เมืองฮูสตันรัฐเท็กซัสนะครับ เมื่อ สามสี่ วันก่อนเนี่ยมีคนไปใช้บริการนะครับ กว่าจะผ่านด่านเข้าไปได้ใช้เวลาเกือบ สามถึงสี่ ชั่วโมง บางสนามบินก็มีการ delay กันเกิดขึ้นนะครับ ต้องนอนค้างคืนกันก็มี แล้วก็ล่าสุดนะครับทาง เอฟ เอ เอ ออกมาบอกแล้วนะครับว่าถ้ายังมีการ shutdown อยู่เนี่ยวันศุกร์นี้จะลดเที่ยวบินลง สิบเปอร์เซ็นต์ ตกประมาณ สี่พัน เที่ยวบินต่อวันเลยนะครับ จาก สี่ร้อย สนามบินทั่วอเมริกา แน่นอนว่าจะส่งผลให้กับคนที่ทำงานสายการบินนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสนามบินเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของคนที่รับบัตร อี บี ที หรือว่า SNAP เรียกว่าเป็นบัตรสวัสดิการอาหารนะครับ เรียกว่าเวลาเราเอาใช้บัตรนี้สามารถไปซื้ออาหารไปซื้อ grocery ได้นะครับ ตอนนี้รัฐบาลถึงแม้ว่าศาลจะออกมาบอกว่าให้ใช้ทุนสำรองนะครับ แต่รัฐบาลทรัมป์บอกว่าจะให้รอจนกว่ารัฐบาลจะเปิดนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ หลายคนสงสัยกันไหมครับว่าทำไมใบเขียวล็อตโต้ปีนี้ยังไม่มีข่าวเกิดขึ้น จริงๆการสมัครใบเขียวล็อตโต้จะเกิดขึ้นในทุกต้นเดือนตุลาคมใช่ไหมครับ ตอนนี้มีการ delay กันเกิดขึ้น ข่าวแว่วๆก็ไม่มีนะครับทำให้ตอนนี้ต้องมา ติดตามข่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งข่าวให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ